แนะนำตัวครับน้องตะวัน
สวัสดีครับผมชื่อน้องหยงครับผมเป็นนุ่มไม่กล้วยครับผมยอมไหมครับขอบคุณครับ
หรอครับ แล้วน้องตะวันชื่อจริงชื่อเด็กชายอะไรครับ
แต่ใช้ภาษาไทยครับมาดีเจ้าครับ
อ๋อ น้องชื่อมัคคชพัคชัยมณีโชติอายุกี่ขวบแล้วครับ
ทองคำเป็นเจ้าครับ
สองขวบแปดเดือน แล้วคุณแม่ชื่อจริงชื่ออะไรนะครับ
ป้ารักอินไทยครับ
Passaralak3007 แล้วน้องตะวันชอบร้องเพลงไหมครับ
เธอเป็นครับ
อ่า น้องตะวันร้องเพลงให้ฟังหน่อยครับ
เอากลับมาเป็นเหมือนเดิม
อ่า เพลงกลับมาเป็นเหมือนเดิมครับ
เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมอย่าไม่เธอทุกครั้งที่ใช้ใจ อยากได้มีชีวิตหางานต่อไป แต่จะทนไม่ไหว จริงๆเพราะหัวใจเธอที่จนเดียว
เก่งมากเลย
ตรงนี้ครับ
จบแล้วครับอ้าวคุณแม่ขอสักเพลงนะ กรุณาฟังฟังให้จบครับ ของพี่แช่มครับ
มีเวลาถ้าฉันก็ลาที่ไปชาจะไม่รู้อะไรฟังเคยชูอาหารคำพำไม่ยังครับ ไม่ยังคำไปแล้วว่าจะใจ ฉันจริงๆอายุนะฟังฟังไม่ให้จบจบจบแล้วก็บัวใจ แต่เจ้าใจ เราจะมีเวลา ข้างในเรา วันได้ ข้างในไฟ ใจ ที่หนึ่ง จับได้แล้วหนูไม่เป็น
เออ ไม่ได้แล้ว อ่า ขออีกสักเพลงเพลงสุดท้าย แค่บอกว่ารักเธอครับ
ถ้าหายัดนี้เราพอไม่พูดดูตา ตัวยาดูบ้า ทำไมแน่ใจ ให้เขาดูตัวเองดังยังออกไม่ให้ให้มาบอกว่าหาของเองว่าแล้วเธอ
เฮ้ย เก่งมากเลย ตบมือให้ตัวเองหน่อย อ้าว บ๊ายบายเลย
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ยิ้มหวาน